สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูมะม่วง น้ำดอกไม้ ทวายเบอร์สี่ นะครับ ซึ่ง ปลูกจาก การเสียบยอดนะครับยอดเสียบยอดจาก ต้นที่ มันออกลูกอย่างนี้แล้วนะครับเรามาเสียบยอดนะฮะมะม่วงต้นนี้อายุแค่หนึ่งปี หนึ่งปีเศษๆนะครับเพราะว่าผมเซ็น มาเซ็นสัญญาเช่าพื้นที่เนี้ยเดือน สิงหา ปลายปลายเดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับแล้วก็กว่าจะมาปรับที่กว่าจะมา ทำโน่นทำนี่กว่าจะมาทำบ้านทำที่อยู่อาศัยเสร็จ ก็ปาเข้าไปสาม สองเดือนสามเดือน มะม่วงต้นนี้ก็ประมาณปีปีเศษๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว นะครับเป็นน้ำดอกไม้ ทวายเบอร์สี่นะครับ ทำไมถึงเรียกน้ำดอกไม้ทวายเบอร์สี่นะครับมันก็มีความอยู่ว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะเอถ้าจำไม่ผิดนี่นะ ท่านชื่อว่าอาจารย์ สนั่น ขำเลิศหรือเปล่าไม่ทราบนะครับถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คืออาจารย์สนั่นเนี่ยเขาได้ทดลองเอาน้ำดอกไม้เนี่ยไปปลูก สิบต้นนะฮะ สิบต้นนี้เรียงแถวสิบต้นแล้วก็เขียนเบอร์ไว้ว่าอันนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นถึงต้นที่สิบนะครับ เสร็จแล้วปลูกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันมี มะม่วงต้นหนึ่งที่ ให้ผลที่ออกมาที่แบบเป็นที่น่าพอใจดีกว่าต้นอื่นๆในสิบต้นเนี้ยหนึ่งในสิบเนี่ยนะครับคือต้นที่สี่เนี่ยนะครับ ลักษณะดีคือ เขาจะ เป็นมะม่วงที่ ลูกโตนะฮะ แล้วที่สำคัญคือเป็นมะม่วงทวาย ทวายคือออกลูกทั้งปีนะครับ ในระหว่างที่กำลังออกอยู่เนี่ยแล้วจะมีช่ออื่นกำลังติดดอกออกไล่ไปเรื่อยนะครับไล่ไปเรื่อย เหมือนกับฝรั่งเราเนี่ยฮะ แล้วก็รสชาติเนี่ย เป็นมะม่วงที่มีรสชาติความหวานเนี่ยองศาบริกเนี่ยสูง นะฮะ ถ้าจะ เพื่อนๆสมาชิกคนไหนเนี่ยถ้านึกถึงข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียวมะม่วงนี่นะครับ ตรงเนี้ย จะเป็นคู่แข่งเคียงคู่มากับมะม่วง อกร่องทองเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรา ทานมะม่วง มะม่วงข้าวเหนียวมูลเนี่ยเราจะนึกถึงมะม่วงอกร่องเนาะแต่ตรงนี้เป็นคู่แข่งที่สูสีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือว่า ความหวานนะครับเป็นมะม่วงที่มีเปลือกบางและก็ที่สำคัญคือออกทวายมีให้เก็บทั้งปีนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย มะม่วง น้ำดอกไม้ทวายเบอร์เบอร์สี่เนี่ย เขาจะมีเปลือกบางนะครับ แล้วก็รสชาติจัดจ้านถูกปากของ คนไทยนะครับ แต่ข้อเสียเขาคือเปลือกเขาจะบางนะครับอ่า มันไม่เหมาะกับการทำมะม่วงส่งออกต่างประเทศนะครับจึงมีนักวิชาการรุ่นใหม่ๆเขาพยายามที่จะปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นมา กลายมาเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง นะครับ น้ำดอกไม้สีทองซึ่งผลเนี่ยจะเป็นสีทองเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยจะเปลือกหนา เหมาะแก่การส่งออกแต่ว่าความหวาน จะไม่เท่ากับ มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ตัวนี้นะครับความหวานจะไม่เท่านะคือรสชาติเนี่ย จะหวานจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ความดก การทวายเนี่ย จะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับคือจะออกห่างกว่าตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้จะได้กินทั้งปีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราปลูกไว้ประมาณสัก สักสามสิบต้นแต่มีสีทองแซมมาประมาณสักต้นสองต้นนี้แหละคือเราปลูกไว้เพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ แล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกที่ต้องการจะได้พันไม้จริงๆนี่เป็นปลูกนะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าต้นใดไม่ออกลูก ไม่เห็นลูกนี่ฮะ เราจะไม่ขยายพันธุ์นะครับเพราะว่า เราจะต้องให้รู้จริงๆว่าอันนี้คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่ ตัวนั้นคือน้ำดอกไม้สีทองนะครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับจะมีสีทองอยู่ต้นหนึ่งสองต้นนี้แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันจะออกลูกเกือบทุกต้นแล้วนะครับ ทีนี้มีบางคนถามว่าอ้าวแล้วต้นมะม่วงต้นเล็กๆทำเนี้ยทำไมปล่อยให้ออกลูก นะครับ ตรงนี้ขอบอกก่อนนะครับว่า เราทำสวนตรงนี้เราไม่ได้ทำแบบ เกษตรกรทั่วไปหรือตามนักวิชาการหรือตามใครนะครับ เราทำทำตามหลักธรรมชาติหลักธรรมชาติก็คือว่าต้นไม้เนี่ย ถึงเขาจะต้นเล็กต้นใหญ่ก็ช่างนะครับคือลูกที่เขาออกมาสังเกตเห็นไหมครับช่อหนึ่งเนี่ย เขาจะมีหลายลูกเลย แต่ธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกเขาได้เนี่ย เขาจะสลัดของเขาทิ้งเองนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าให้ต้นเล็กเกินไป อย่างขี้ร้ายเนี่ยอย่างไม่มีเนี่ยสักแปดเดือนนะครับถึงปล่อยให้ติดลูกนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเขาติดเนี่ย ถ้าเขาสามารถเลี้ยงลูกเขาได้หมายถึงว่าเขาสะสมอาหารได้นะครับ มีอาหารครบที่พอจะเลี้ยงลูกได้เนี่ยเขาจะเลี้ยงได้กี่ลูกเขาจะรู้เองนะครับที่เหลือเขาก็จะสลัดทิ้งนะฮะ เราก็ทำตามคือทำตามใจเขาอะครับคือไม่บังคับ คือเราไม่ให้เคมี คือเราเลี้ยงตามธรรมชาตินะฮะ คือถ้าคุณเลี้ยงได้คุณก็เอาไว้แล้วแต่คุณนะฮะที่เหลือคือเราเก็บเราเก็บกินอย่างเดียวครับปลูกรดน้ำเก็บกินอย่างเดียวนะฮะ นี่คือ ลักษณะ คร่าวๆของน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับเดี๋ยวจะพาดูไปดูน้ำดอกไม้สีทองนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงครับ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับนี่คือ ลูก ของมะม่วงน้ำดอกไม้ สีทองนะครับ ซึ่งลูกเขาเนี่ยจะเป็นจะออกสีทองตั้งแต่ลูกยังไม่แก่นะครับจะสังเกตง่าย ถ้าเป็นทวายเบอร์สีเนี่ย เขาจะออกเขียวนะครับแต่ตัวนี้จะออกเหลือง ถ้าเขาแก่เนี่ยเขาจะเป็นสีทองสวยมากนะครับ อ่าใช่ครับ ลักษณะใบอ่าลักษณะภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับจะดูไม่ออกเลยยกเว้นเราจะเห็นผลก่อนนะครับว่า จะเป็นสีทองหรือจะเป็นเบอร์สี่นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำดอกไม้เนี่ยเป็นมะม่วง ที่ น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเพราะว่า หนึ่งคือถ้าปลูกแล้วเนี่ย เขาจะ ถ้าเขาเขาเริ่มติดลูกเนี่ยเขาจะมีให้กินแบบ คล้ายๆว่าทั้งปีอะครับคือจะไล่รุ่นไปเรื่อยนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาหาร อาหารที่เรา สะสมให้เขานะครับตรงเนี้ย คือเราไม่ต้องไปคำนึงหรอกว่า เราเอาหญ้าโปะเข้าไปโปะเข้าไปเอาจุลินทรีย์ราดอัดลงไปเนี่ย เขาจะได้ธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไปครบไหมนะครับ อย่าเยอะผมบอกแล้วครับว่าอย่าเยอะคือพืชเนี่ย ต้นหญ้าสีเขียวนะครับ หญ้าสีเขียวเนี่ยพอเราตัดมาปุ๊บเนี่ยเรามาปลูกครับเนี่ย ไอ้สีเขียวเนี่ย มันจะเป็นไนโตรเจนอย่างดีเลยนะครับพอเราน้ำหมักลดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะละลายไนโตรเจนเนี่ย ถ้าเราคุมไว้เงี้ยครับนี่ครับ จุลินทรีย์ทำงานจะย่อยสลายให้เป็นฝ้าสีขาวแล้วก็เขาก็จะน้ำเนี่ยก็จะพาธาตุอาหารเนี่ยที่เป็นฝ้าขาวที่จุลินทรีย์เขาขี้ออกมาแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นธาตุไนโตรเจน พอเขาแห้งเป็นสี แห้งๆเงี้ยแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นฟอสฟอรัส ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยก็ได้จากน้ำหมักของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะได้อาหารครบหรือไม่ครบเนี่ยเขาจะล้วงเขาเองนะครับเราแค่มีหน้าที่เติมให้เขาเฉยๆแล้วเขาจะหากินเขาเองนะครับ พืชแต่ละช่วงเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาช่วงเนี้ย เขายังเล็กอยู่เขาจะใช้อาหารตัวไหนไปใช้บำรุงต้นของเขาต้นใบของเขา ผ่านไปช่วงหนึ่งช่วงเขาจะออกลอกออกดอกออกผลเนี่ยเขาจะใช้ธาตุอาหารตัวไหน ช่วงมันผลแล้วเขาจะใช้ตัวไหนซึ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องไปกังวลนะครับหัวอาหารอาหารที่เราให้ไปเนี่ย แค่เศษหญ้าเศษฟางนี่ก็เหลือกินแล้ว คุ้มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับอย่างเช่น อ่า บางคนก็จะ เป็นกังขาอยู่ว่า ปลูกพืชแบบเนี้ย ไม่ใช้สารเคมีต่างๆไม่ใช้แม้กระทั่งขี้งัวขี้ควายเนี่ยมันจะได้เห็นผลไหมมันจะได้กินจริงไหมตรงเนี้ยเห็นแล้วเป็นรูปธรรมนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับว่าแต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ย เขาเริ่มจะมีดอกทุกต้นแล้วนะครับแต่ว่า คือเราไม่บังคับเขานะฮะเราไม่ได้ไปพ่นฮอร์โมนให้เขาติดลูกติดดอกออกผลเหมือนที่ในแบบ ในนักวิชาการเขาบอกช่วงจะออกดอกเนี่ยต้องพ่นอย่างนั้นอย่างนี้ช่วงใบเพสลัดต้องเอานี่มาพ่นอันนั้นมาพ่นคือเราไม่ทำแบบนั้น คือเราจะปล่อยตามธรรมชาตินะครับปล่อยตามธรรมชาติคือไม่บังคับต้นเขา อ่าถ้าเขาพร้อมเขาจะออกของเขาเอง ถ้าเขาเลี้ยงไหวเขาก็จะเอาไว้หมดถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวเขาจะสลัดของเขาทิ้งเอง นะครับ คือเรายึดหลักธรรมชาติอย่างเดียว ทำง่ายๆเกษตร ง่ายๆเข้าไว้ นะครับ คือเราไม่ได้เน้นเรื่องการค้าเราทำเพื่อที่จะ รับประทานเองกินเองใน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 ครัวเรือนของเราครอบครัวของเรานะครับเหลือแล้วค่อยขาย นะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดู มะม่วงสามสิบต้นนะครับว่า มัน เจริญเติบโตการเจริญเติบโต ของวิธีการปลูกแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ เห็นไหมครับกำลังออกลูกเล็กๆนะครับนี่ กำลังติดลูกเล็กๆ นะครับ ช่อไหนติดก็ปล่อยให้ติดช่อไหนไม่ติดก็แล้วแต่นะครับคือแล้วแต่อาหารที่เขาสะสมนะครับคือเราจะไม่ไปบังคับไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ คือช่วงที่มะม่วงออกดอกเนี่ยเราห้ามฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพื่อนๆเกษตรครับ จนกว่าจะเห็นลูกเล็กๆแค่นี้นะครับแม้แต่น้ำก็ให้ไม่ได้นะครับเห็นมะม่วงกำลังออกช่อเนี่ยน้ำก็ให้ไม่ได้เพราะว่า ถ้าให้น้ำปุ๊บ นะครับ มะม่วงเขาจะดูดน้ำนะครับแล้วเขาก็จะ ทำให้มันเอ่อธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเนี่ย มันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ เพื่อจะได้รับเร็วกว่าสารอาหารตัวอื่นนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากช่อดอกตรงนี้ กลายเป็นแตกใบอ่อนแทนนะครับเพราะฉะนั้นมะม่วงเราเนี่ยจะไม่ติดผลนะครับ คือช่วงที่แตกช่อดอกนี่ห้ามเลยนะครับห้ามฉีดแม้กระทั่งน้ำฉีดฮอร์โมนต่างๆห้าม จนกว่าจะเห็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยถึงให้น้ำนะครับ ถึงให้น้ำ มิฉะนั้นแล้วมะม่วงเราจะร่วงหมดนะครับเนี่ยฮะ มะม่วงแค่ปีเดียวนะครับนี่ เนี่ย กำลังจะออกช่อ มันก็จะปลูกผสมผสานไปกับ อ้อยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับมะม่วงหนึ่งปี เริ่มจะปีติดดอกออกผลหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือน้ำดอกไม้สีทอง เนี่ยในระหว่างที่ ตรงนี้ติดผลก็จะแก่แล้วนะครับ รุ่นใหม่ก็เริ่มจะแทงเห็นไหมครับแทงช่อดอกออกมาเรื่อยเห็นไหมครับแทงช่อดอกออกมา เริ่มจะติดแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะทวายไล่ไปเรื่อยนะครับ ทีมะม่วงเรายังไม่แข็งแรงสมบูรณ์มากถ้ามันแข็งแรงเขาก็จะติดของเขาไปเรื่อยๆเราก็จะมีมะม่วงทานทั้งปีเลยนะครับ นี่ นะครับในระหว่างที่เป็นลูกเนี่ย เห็นครับในระหว่างที่เป็นลูกข้างบนนี้ก็จะเริ่มมีช่อดอก เห็นไหมครับ ก็จะทวายไล่ไปเรื่อย นะ นี่ข้อดีของน้ำดอกไม้นะครับข้อดีของมะม่วงทวาย พอปีนี้เริ่มมีเมล็ดแล้วก็เราก็จะเริ่มขยายพันธุ์แล้วเพื่อจะจะแบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยากจะได้เอาไป ปลูกนะครับ ต้นเล็กๆเองนะครับ นี่ฮะ คือเราจะปล่อยตามธรรมชาติ ถ้าเขามีความสามารถเลี้ยงได้ก็ให้เขาเลี้ยงไปนะครับเราก็ไม่ต้องไป อะไรกับเขามากมายนะครับ ทุกอย่างปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาตินะครับนี่ มะม่วงต้นเล็กๆนะครับ นี่ก็ เริ่มจะแก่แล้ว แต่เราจะปล่อยให้แก่เต็มที่เลยนะครับแล้วค่อยจะเก็บ เอาจนสุกสุกคาต้นนั่นแหละนะครับ ถ้ากระรอกกระแตไม่นกไม่มากินก่อนนะครับ เนี่ยฮะนี่ก็กำลัง ติดดอกออกผลมีลูกเล็กๆติด จากนี้ไปเราก็จะมีมะม่วงไว้สำหรับ กินกันตลอดปีเลยนะครับนี่นี่ฮะ นั่นนะครับ มะม่วงอายุแค่หนึ่งปี นะครับ นี่ฮะ คือบางคนก็จะบอกว่าทำไมทำไมถึงปล่อยให้มะม่วงติดลูกตั้งแต่เล็ก จังเลย อ่า ก็เหตุผลตัวเดิมแหละครับคำตอบก็คือเราจะปล่อยให้เป็นแบบธรรมชาตินะครับคือ ให้ธรรมชาติเขาดูแลเขาเองนะครับ คือเรามีหน้าที่หาอาหารให้เขาไปแล้วนะฮะเนี่ย เนี่ย อย่างเนี้ยนะครับนี่เราหาอาหารให้เขาไปแล้วนี่ อันที่อยู่ข้างล่างนี่ก็เป็นปุ๋ยไปแล้วไอ้ที่เราโปะเข้าไปอีกเนี่ยโดนจุลินทรีย์ย่อยเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเป็นปุ๋ยกินไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะต้นเล็กแต่เขาก็ มีอาหารที่สะสมไว้มากพอที่เขาจะเลี้ยงลูกเขาได้เราก็ปล่อยเป็นหน้าที่ธรรมธรรมชาติเขาไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นอกร่องนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นมะม่วงงาช้างแดงนะครับ เป็นงาช้างแดงลูกโตมากเลยนะครับนี่ เต็มฝ่ามือเลย นี่ยังไม่แก่เลยนะครับนี่ ปีนี้ก็จะขยายพันธุ์แล้วเพราะว่าเห็นลูกแล้ว จะใช้ยอดเนี่ยขยายพันธุ์ แล้วก็จะ ปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านไหนอยากจะได้ก็ เดี๋ยวค่อยทำแบ่งปันกันด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ